ผมไม่อยากจะขี้โม้นะว่าผมหนีซ้อม คิดได้นะว่าวันครูเนี่ยมันก็น่าจะทำอะไรสักอย่างที่มันสนุกสนุกนะวางแผนจะแกล้งมันสกายในวันครูนี่แหละผมอยากจะขี้โม้เจอเป้าหมายแล้วนะครับเป้าหมายของเราอยู่ที่โต๊ะนะครับเดี๋ยวผมจะนัดเด็กทุกคนไปไหว้กันอีกรอบนะครับ เชี่ยมันสกายมันสกาย สกายสกายทำไงดีวะทำไงดีวะเชี่ยมันสกาย สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง RV ทุกคนอาจจะไม่เห็นผมโคตรนาน ผมไม่อยากจะขี้โม้นะว่าผมหนีซ้อม คือวันนี้ที่มาถ่ายนะผมแบบอุตส่าห์แบบจิกกล้องมาถ่ายเองนะผมไม่อยากจะโม้นะผมจิกกล้องมาถ่ายเองตอนนี้ไม่ได้อยู่ชั้น7นะครับตอนนี้อยู่หอเนนั่นแหละเพราะผมไม่อยากจะขี้โม้ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าๆนะครับคือว่าช่วงนี้มันสกายนะครับอินเสิร์ตรูปแล้ว มันสกายนะครับกำลังหงุดหงิดผมอยู่นะครับผมอยากจะขี้โม้คือผมจะได้ทุกคนฟังก่อนนะครับนั่งในวันก่อนคิดได้นะว่าวันครูเนี่ยมันก็น่าจะทำอะไรสักอย่างที่มันสนุกสนุกนะก็คือว่ามันสกายนะครับไม่เคยโดนแกล้งเลยนอกจากกินวาซาบินะครับ
มาเซอร์กินสองชิ้นนะเนี่ย
โชว์เลย
ร่วมใจกันเลยเนี่ย
ใส่อะไรมาหรือเปล่า
ไม่ได้ใส่
เฮ้ยใส่น้ำปลาอะไรหรือเปล่า
อะไรมาโค้งน้ำปลาอะไรนะ
ใครจะมากลั่นแกล้งมาเซอร์ได้
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใครจะมากลั่นแกล้งมาเซอร์
เรียบร้อย
ผมก็เลยวางแผนจะแกล้งมันสกายในวันครูนี่แหละผมอยากจะขี้โม้เนื่องจากเมื่อวานนะครับเป็นวันครูของโรงเรียนผมนะครับผมก็ไม่อยากจะขี้โม้กับทุกคนว่าแกกูขี้โม้หลายอย่างแล้วนี่
พูดจาหยาบคาย
ผมก็ไม่อยากจะขี้โม้ให้ทุกคนฟังนะครับว่าเมื่อวานมันจัดงานใช่ไหมทุกคนไปไหว้เด็กวงโยก็ไปไหว้ตามแบบว่าตามธรรมเนียมนะครับนี่ผมกับเจมส์ไม่ไปไหว้ หัวเราะดังไปปะซึ่งพอผมไม่ได้ไปไหว้ใช่ไหมทุกคนมันก็จะเกิดปรากฏการณ์น้อยหรือที่เรียกว่าน้อยใจนั่นเองนะครับทุกคนมันก็เข้าแผนดิก็คือผมก็ให้ไอ้เบสอะไป สืบมาแล้วว่า ตอนที่ไปไหว้อะแต่ว่าไม่เห็นพี่อะสกายว่าไงสุดท้ายนะครับก็เป็นไปตามแผนของผมเลยผมไม่อยากจะขี้โม้นะครับทุกคน ว่ามันสกายน้อยใจนะครับจริงๆนะถ้าเป็นผมผมก็น้อยใจนะถ้าสมมติว่าลูกศิษย์สุดน่ารัก <laughs> ไม่ไปไหว้ไม่อยากจะคิดภาพเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแกก็โพสต์ลง Facebook เลยนะครับทุกคนผมไม่อยากขี้โม้ผมอินเสิร์ตให้ดูนะครับ ศิษย์เก่านะครับมาไหว้นับภาษาอะไรกับพวกผมอะผมอยู่โคตรใกล้เลยอะผมยังไม่ไปไหว้เลยผมโคตรโคตรโคตรอะ
ไอ้เรื่องคุณเป็นดิน
ผมไม่อยากจะขี้โม้นะครับทุกคน <laughs> ซึ่งแผนวันนี้ถามว่ามันจะแกล้งยังไงเหรอใช่ผมจะแกล้งให้มันสายสกายน้อยใจนะครับเป็นใครก็เสียใจถ้าเป็นผมก็เสียใจน้องๆอย่าไปหาทำนะครับ ครูนะครับต้องเคารพนะครับ ซึ่งถามว่าผมมีอะไรไปไหว้ไหมไม่ฝากใครไปซื้อก็มีแต่คนไม่มีใครไป เอานะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแผนการกันเลยตอนนี้ก็วันศุกร์ใช่ไหมมีเข้าค่ายไอ้พวกเด็กกระโปงเนี่ยมันไปซ้อม พวกเนนม.1 มันมาใหม่ไงมันต้องกระโปงอยู่แล้ว แผนการของเรานะครับมีอยู่ว่าอันนี้มันเข้าค่ายใช่ไหมเดี๋ยวมัสกายอ่ะช่วงเย็นอ่ะซ้อมเสร็จแล้วมัสกายจะกลับบ้านไปอาบน้ำใช่ไหมครับแล้วก็กลับมาซ้อมไอเด็กกระโปงพวกนี้ต่อนะครับผมก็จะรอให้รถมาเซอร์ขับรถเข้ามาก่อนแล้วเราก็จะตามติดชีวิตมอกายไปเลยนะครับตามติดดักไปถึงชั้น7เลยนะครับเราก็จะติดตามนะครับแล้วเราก็จะให้ น้องเบสนะครับ ไป ตั้งกล้องข้างบนแบบดูมสกายนะครับผมก็จะไปดีกีตาร์นี่คือแผนเซอร์ไพรส์นะครับผมก็จะขึ้นไปดีกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงพระคุณที่สามงดงามจำใส เดี๋ยวผมจะส่งไอ้พวกเด็กกระโปรงพวกนี้ไปก่อนนะไปเลยพวกมึงทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะโอเคไหมนับ1 2 3แล้วทุกคนแบบเงียบแล้วก็เดินไปนะ1 2 3ผมไม่อยากจะขี้โม้ทุกคนนะครับว่าผมเอากล้องมาสกายมานี่ผมไม่ได้ขอนะครับผมมันเป็นแผนนะซึ่งวันนี้ผลตอบรับจะเป็นยังไงเดี๋ยวทุกคนก็ไปรับชมกันในคลิปเลยนะครับส่วนตอนนี้ผมขอไปล้างหน้าก่อน let's go โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ล้างหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลงไปเซตข้างล่างนะเดี๋ยวผมจะรอมัสกายขับรถมาเลยนะฮะถามว่าเจมอยู่ไหนนะครับเจมมีธุระนิดหน่อยนะครับต้องไปพบ ผู้ใหญ่นะครับเดี๋ยวผมกะว่าผมจะไปซ่อนข้างล่างนะครับรอมัสกายขึ้นมาแล้วมันจะเป็นยังไงต่อเหรอผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราเจอกันข้างล่างเลยครับไป let's go เฮ้ยแต่ก่อนอื่นนะครับเราลืมไม่ได้นะครับเราต้องกีตาร์นะครับกีตาร์ ให้สุดยอดไปเลยนะครับตอนนี้เราได้กีตาร์แล้วนะครับ ต้องวิ่งลงไปข้างล่างนะครับไปเตรียมตัว ไปทำภารกิจ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะรอมัสกายขับรถเข้ามานะครับเดี๋ยวมัสกายจะขับรถเข้ามาจากทางนี้แล้ววนเข้าไปจอดข้างในโดมใหญ่โอเคแล้วครับแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะ ไปซ่อนอยู่ผมจะหาที่ซ่อนสักที่ที่แบบว่าเนียนๆทุกคนครับผิดคาดครับตอนนี้เราเจอเจมส์แล้วนะครับเจมส์สวัสดีคนดูไม่ได้เจอหน้ากันนานนะครับ
นี่ครับ
โอเคครับผมรู้ข้อมูลแล้วนะครับเจมส์ไปสืบมาให้มัสกายมาแล้วนะครับแต่ว่าผิดคาดไปหน่อยมัสกายไม่ได้ขับรถใหญ่มานะครับ
สกายอยู่หน้าป้อมยาม
เจมส์จิ้มตรงหน้าเขาดิให้มันโฟกัส ไม่ <laughs> เชียวไม่ใช่หน้านี้ตอนนี้มัสกายอยู่ข้างหน้าป้อมนะครับสนทนากับคุณยามอยู่เดี๋ยวผมนะครับจะไปแอบแถวๆศาลาแล้วกันทุกคน <laughs> ไปกันเลย เราจะไปแอบใต้ศาลาตัวนี้ทุกคนน่าจะได้ยินแต่เสียงของผมนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะแอบตรงนี้นะครับผมจะรอดูนะครับว่ามาสเตอร์กายจะผ่านมาตอนไหนตอนนี้ผมขอหลบก่อนนะครับ Let's go.
A few moments later.
โอ้ทุกคน ผมอยากจะขี้โม้นะครับว่า ผมรอมาสเตอร์กายโคตรนานแม่งยุงกัดเต็มเลยแต่มาสเตอร์กายก็ยังไม่มาสักทีนะครับแกคุยอะไรกับยามเนี่ย เดี๋ยวมาสเตอร์มาแล้วเราคอยดูนะครับประมาณสัก5 นาที ตอนนี้มาสเตอร์กายไปแล้วนะครับ แกไม่เห็นพวกผมเลยพวกผมโหดเกิน แอบตามมาสเตอร์กายไปนะ ตอนนี้มาสเตอร์กายขึ้นลิฟต์ไปแล้วนะครับกำลังขึ้นไปจะตามไปนะครับโอเคตอนนี้ ก็ขึ้นมาลิฟต์เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อุปกรณ์พร้อมนะครับโอเคนะครับทุกคนไม่มีการลกเลยครับไม่ลกเราแบบนิ่งมากนะครับ กีตาร์ ผมอยากจะขี้โม้เลยนะทุกคนว่าพวกเราพร้อมแบบสุดผมอยากจะขี้โม้เลย โอเคถึงชั้น7แล้วนะครับผมไม่อยากจะขี้โม้เลยนะครับส่องก่อนว่ามาสเตอร์กายอยู่ที่ไหน ทางสะดวกนะครับ
มันซ้อมอยู่
โอเคนะครับเขาซ้อมอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะแอบไปส่องดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าก่อนเพื่อถอดรองเท้าเพื่อความเนียนนี้อ่านเอานะครับทุกคน อ๋อมาสเตอร์กายอยู่โต๊ะนะครับทุกคน สกายอยู่โต๊ะนะครับนู่นเจอเป้าหมายแล้วนะครับเป้าหมายของเราอยู่ที่โต๊ะนะครับเดี๋ยวผมจะ
Okay.
นัดเด็กทุกคนไปไหว้กันอีกรอบนะครับ
Run.
เชี่ยมันสกายสกายทำไงดีวะเชี่ยมันสกายโอเคนะครับทุกคนไม่มีการลกเลยครับไม่ลกเราแบบนิ่งมากนะครับ เชี่ยเมื่อกี้ทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นมันสกายกำลังจะเดินออกมาจากห้องนะครับ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าไปในห้องมาสเตอร์ป๊อปอ่ะ โอเค ปัก มา ไปถ่วงเวลามาสกายไว้ไปถ่วงเวลามาสกายไว้ เฮ้ย เดี๋ยวพวกเราเดินเรียงกันไปในห้องแกเลยนะโอเคไหม
เบนถ่ายรูปเบนถ่ายรูป
คุกเข่าแล้วอ้อมเลยนะคุกเข่าแล้วอ้อมเลย
Let's go let's go
Let's go let's go
1 2 3
1 2 3 1 3 ดึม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 
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานไรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส
Target neutralized.
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ครับก็ ผมเป็นตัวแทนจากสามเณรวันนี้ก็จะมากราบไหว้มาสเตอร์เนื่องในวันครูจะว่าย้อนหลังก็ได้ครับโคตรโคตรอ่ะทั้งหมด กราบ
ขอให้สามเณรนะครับตั้งใจเรียนตั้งใจฝึกซ้อมขอให้เรียนเก่งๆรักวงให้มากๆดีใจที่เณรยังเคารพครูบาอาจารย์
ผมอยู่โคตรใกล้เลยอ่ะผมยังไม่ไปไหว้เลยผมโคตรโคตรโคตรอ่ะ
ตั้งใจซ้อมแล้วกันตั้งใจเรียน
เตรียมทำความเคารพ ขอบคุณครับ โคตรโคตรอ่ะแล้วเราจะไปปิดคลิปกับมัสกายเลยนะครับ
อะไร
อันนี้ คลิปแกล้งมาสเตอร์ครับ
มีแกล้งด้วยเหรอ
ใช่ ผม ตั้งใจแบบว่าจะให้มาสเตอร์นอย
ฮะ
ตั้งใจจะให้มาสเตอร์น้อยใจนั่นเอง ไม่รู้ตัวครับผมก็ขอโทษมาสเตอร์นะที่แบบผมมาช้าแต่ว่ามันเป็นการแกล้งแต่ว่าไหว้นี่ไหว้จริงๆมาสเตอร์ผมไม่อยากจะขี้โม้นะ ครับก็
ลูกศิษย์มันก็อย่างนี้แหละ มันเหลี่ยม นะครับมันไม่มาซ้อมแล้วมันก็เหลี่ยม
เห็นไหมทุกคนผมตามที่พูดไปเลยทุกคนตามแผนก็เซอร์อยากจะฝากอะไรถึงน้องๆ
อย่าทำเหมือนนี้เลยนะ ตั้งใจซ้อมแล้วก็ตั้งใจซ้อมตั้งใจเรียน
สุขสันต์วันครูครับมาสเตอร์กายมาสเตอร์ป๊อปให้มาสเตอร์อายุมิ่งขวัญยืนนานสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เชี่ยมันสกายมันสกาย สกายสกายทำไงดีวะทำไงดีวะ เชี่ยมันสกายปัก มามามาจริง ไปถ่วงเวลามาสกายไว้ไปถ่วงเวลามาสกายไว้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พวกมึงช่วยกูหน่อยดิพวกมึงช่วยกูหน่อยเดี๋ยวกูจะพาไหว้เป็นของเนนะ เฮ้ยเราเปิดคอด้วยเฮ้ย เฮ้ยเชี่ยกูซ่อนตรงไหนดีวะ
เร็วเร็วเร็ว ไปนั่งกินข้าวอยู่มันกินข้าวอยู่
เฮ้ยแกกินข้าวอยู่เฮ้ยเดี๋ยวพวกเราเดินเรียง เฮ้ยเดี๋ยวพวกเรา
ก่อนมันจะมี
ไม่เดี๋ยวพวกเราเดินเรียงกันไปในห้องแกเลยนะโอเคไหม
เดินไปหาตอนเนี้ยเพราะแกอยู่มันสป๊อปใช่ไหมล่ะเดินไปตอนนี้เฮ้ยไปดูลุกเร็วเร็ว เร็วเร็ว
เชื่อมัน
เฮ้ย
เสียงจ้าจังวะ
ไป ไปเลยไปไปเป็นถ่ายรูป
เดี๋ยวเบสถ่ายรูปนะโอเคไหมผมไม่อยากจะขี้โม้เลยครับว่า
เข้าไปเลยเข้า
เดินเข้าไปเลยแล้วก็อ้อม เดินเข้าไปอ้อมเลยนะ คุกเข่าแล้วอ้อมเลยนะคุกเข่าแล้วอ้อมเลย
ไป